สิ่งสำคัญมันบ่แม่นแค่ว่าเราเฮ็ดเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกเพื่อหยังนะ หรือว่าเอาความสบายเขาว่าถ้าอยากซื้อก็แล่นไปซื้อตามร้านขายเนาะ แต่ว่าวิกฤตเมล็ดพันธุ์ของประเทศเรามัน หนึ่ง มันสูญหายไปหลายพันธุ์แล้ว สอง การที่บริษัทจะมาครอบงำเมล็ดพันธุ์เราจั่งซี้ มันจะเริ่มเป็นปัญหา ความท้าทายมันบ่แม่นแค่ว่าเรื่องพันธุ์พืชเนาะครับ บ่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ โรค แล้วก็แมลง และอีกปัญหาหนึ่ง วิกฤตเรื่องเมล็ดพันธุ์นี่เนาะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เมล็ดพันธุ์ที่มีในท้องตลาดทั่วไปนี่ มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบว่าซื้อมาปลูก แต่ว่าเก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกต่อบ่ได้ มันก็เป็นว่าเกษตรกรต้องซื้ออยู่ตลอดนะครับ ถ้าคนเริ่มใส่ใจเนี่ย มันก็จะเริ่มการเรียนรู้เอง เริ่มหวงแหนสิ่งที่เจ้าของมีเองซี้นะครับ กว่าจะได้กินน่ะมันมาแต่ไส มันเติบโตจั่งใด ไผเอาพันธุ์มาปลูก หรือพันธุ์มีอยู่แล้วนี่ แล้วมันก็จะถูกเป็นการพัฒนามาว่า พันธุ์ที่เฮามีอยู่ หรือว่าพันธุ์ที่คนที่ต้องการนี่ มันอยู่ในความเสี่ยงระดับใด เสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ หรือเสี่ยงที่เฮาสิบ่ได้เป็นเจ้าของพันธุ์แล้ว หรือว่าบริษัทอื่นจะมาขึ้นทะเบียนพันธุ์เอาไปเบิดบ่ ถ้าคนเห็นความสำคัญตรงนี้ ผมว่ามันก็จะเริ่มเคลื่อนไหวหยังสักอย่างนะครับ ผมว่าอันที่สำคัญ ถ้าเฮารู้จักเก็บ รู้จักปลูกกิน เหมือนรุ่นแต่พ่อแต่แม่นั่น ผมว่ามันเป็นพันธุ์เฉพาะถิ่น ถ้ามองไปในวันข้างหน้า ถ้าคนเฮาก็ยังบ่ใส่ใจที่ไปที่มาของอาหาร หรือว่าบ่ใส่ใจเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ แต่ว่ามักแต่ความสะดวกสบายที่ ผมว่าบางพันธุ์มันก็ต้องหายไป หรือว่าเฮาก็ต้องซื้อพันธุ์เขา ผมว่ามันจะเป็นเรื่องยากเนาะ อันนี้ผมถ้าเป็นเกษตรกรจริงๆ นี่ ถ้าต้องซื้อพันธุ์ข้าวทุกปีนี่ ผมว่ามันก็เป็นต้นทุนที่สูงล่ะ หรือว่าเป็นนักปลูกพืชผัก ถ้าต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ทุกปีนี่ก็เป็นต้นทุนอีก เพราะว่ากว่าจะขายได้อีก เนี่ย มันเป็นอิหยังที่เชื่อมโยงถึงความอยู่รอดนะครับ เรื่องปากท้อง มันสำคัญแล้วตอนนี้ หนึ่ง ต้องฮู้เทคนิค แล้วก็หลักการในการเก็บเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ฮู้จักการสังเกต สังเกตถึงลักษณะพันธุ์ที่เฮาต้องการ ฮู้จักชนิดพันธุ์ที่เฮานำมาปลูก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผมว่ามันต้องฮู้ว่าเมล็ดพันธุ์นั้นมันเหมาะกับพื้นที่เฮาบ่ เพราะว่าคำว่าเป็นนักเก็บเมล็ดพันธุ์มืออาชีพนี่ มันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าคุณต้องฮู้แล้วก็ตอบได้ว่าเมล็ดพันธุ์นี่มันเติบโตระยะใด อีกจักมื้อออกดอก อีกจักมื้อให้ผลผลิต เมล็ดพันธุ์นี่จะตอบสนองดีกับอิหยังซี้ บอกได้อธิบายได้ คำว่ามืออาชีพนี่ มันก็ยังบ่ทันว่าเป็นจุดสูงสุดของนักเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับแบบว่าคุณเป็นมืออาชีพ มันบ่แม่นแค่เรื่องเมล็ดพันธุ์ แต่ว่ามันอยู่ในองค์รวมในการผลิต คุณใส่ใจสิ่งแวดล้อมบ่ คุณมีจิตสำนึกในการผลิตบ่ หรือว่าคุณแบบว่าเห็นความสำคัญสิ่งแวดล้อมรอบๆ ในการผลิตเมล็ดพันธุ์บ่นะครับ คือว่าคำว่ามืออาชีพนี่มันต้องมองหลายๆ ด้าน เป็นองค์ประกอบนำ บ่แม่นว่าเฮาผลิตเมล็ดพันธุ์ได้ เก็บได้ แค่เพียงพอ บ่แม่นครับ มันมากกว่าหั้น